หวัดดีจ้า เซียนหนองคาย โอ้ย มื้อวานนี่ไลน์หา เป็นจังได๋เนาะ ว่าสิถามข่าวว่าโชคหมานคักละวะ ทางนั้นซั่นดอก
โอ้ย พออยากโยนถิ่มโทรศัพท์
เป็น
เมื่อย
คนโทรหลายแม่นบ่
จักไลน์ จักเบอร์ จักนั่น จักนี่ โอ้ย โอ้ ซึ่งเจ้าของก็ไปรับจ็อบเฮ็ดงานทางนอก
บาดที่นี่
ทั้งแล่นเฮ็ดงาน ทั้งแล่นรับโทร ตาย ตาย บ่ได้เฮ็ดดอกเวียกว่ามื้อนี้
ก็ย้อนโทรจนสายไหม้ มันก็เข้าโพดเนาะ 8778 เนาะ
เออ
เลขวิ่งก็เข้าอีก โอ้ย ไปเสียหลัก ฮู้บ่ เสียหลักหยัง เสียหลักบักศูนย์
มันไปเสียหลักศูนย์
ศูนย์ นั่นล่ะ ไปนำบัก 08 07 ไปพุ้นน่ะ
นั่นล่ะก็บัก ขอโทษ 05 เอฟซีหลายๆ มันเข้ามาแล้วห้างวด สี่งวดเนาะ
จ้า
มันก็ เฮาก็คิดว่าก็หวังดีนั่นล่ะเนาะ
แม่นอยู่จ้า
เออ มันก็บ่อยากให้มันเป็นจังซั่นดอก แต่เลขเจ้าของบัดบ่เน้นย้ำให้เพิ่น มันเป็นเน้นย้ำเลขผู้อื่น
เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเนาะ เฮาก็สู้ใหม่เนาะจ้า แต่ว่าของทางเซียน ของทางเซียนนี่จังใดก็บ่หลุด เลขวิ่งนี่
ครับ
บ่หลุดจักงวดอีหลีเนาะค่ะ เราจับคู่ก็บ่หลุด งวดพุ้นก็เข้า งวดนี้ก็เข้า เบิ่งแน่เลข
เข้าสามงวดแล้วติ
แม่น แต่ว่าแม่นหยังฮู้บ่ 87 นี่จะแม่นบ่มักหลาย เอาแต่โตเน้น
แม่นเนาะ พวกเดียวกันนะ เอา นั่น ถามเอฟซีมึงเพิ่นมักบ่น่ะ
นั่นติ ผู้ใดสิว่ามันสิออก 78 87
กับ 67 น่ะ ไผมัก
แม่น
จับให้ก็บ่เอา ยัดใส่มือก็บ่เอาน่ะ
แม่นอีหลี โอ้ มาถืกใจหลายบัดนี้
เออ เลขอันนี้คือกันนะ อันนี้ก็สิบ่มักเนี่ย
นั่น จังซั่นติ
จังว่าบ่อยากจับคู่ จังว่าเลขจังได๋ก็บ่เป็นแบบนี้
บ่มักเนาะ เจ้าของจับคู่ปานใดก็ยังบ่อยากมักอยู่ดิ
บ่ เบิ่งเลขเด่นเนี่ย บ่เป็นตาเอาให้
โอ้ยเนาะ แต่ว่าอันสายวิ่งนี่จังใดก็อย่าพลาดเนาะ สองโตจังใดก็มาให้เห็นทุกงวดเลย
เออ คันบ่ได้ขีดเส้นใต้กัน ขีดที่ว่าเลขที่เด้อ เริ่มขีด
โอ้ จ้ะ เอากะซั่นเฮามาตามต่องวดเนาะ งวดวันที่ 16 กันยาเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ก่อนสิยาก
จ้า จ้า จ้า
เอาตารางไป ตารางไป
ตารางจ้า ตารางจ้า
โอ้ย ว่าแต่เพิ่นเจ้าของบ่เปิดสิเว้าชื่อบ่ล่ะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยว จ้า สิด่าอีก
จ้า
มันให้ซองนะ มันคืออันนี้ มันสิว่าเลย มันสิด่าไว้
จ้า
อ๋อ แถวเทิงก็ 415
415 แถวด้านบน
ครับ แถวข้างล่างก็ 326
326 จ้า
เอามาเลขวิ่งมาเนี่ย เลขวิ่ง
จ้า
วิ่ง 4 รอง 2 เด้อ เน้นที่ 4
วิ่ง 4 รอง 2 จ้า เน้นไปที่ 4
ครับ ครับ นั่นน่ะ มันบ่งามมาก
โอ้ย
มาจับคู่
จับคู่จ้า
43 41 46
43 41 46
เอาหลักสองน่ะ 21 25 26
21 25 26
นะ เอาสามตัวสองหางคือเก่า
จ้า
643 543
643 543
นั่นแหละ ขีดเส้นใต้ก็ 643
643 จ้า
เลขสองตัวก็ 21 43
21 43 โอ้ย
แล้วก็ 64
จ้า
เน้นคักๆ เน้นคักๆ ก็คือ 43
นี่แหละบักเน้น
นั่นแม่นเลข มันเป็นหยังคือเป็นจังซั่น
เล่น
สาวบ้านนา มันเป็นตาออกอยู่ติ
ก็ยังว่า 43 พะนะ คือบ่มักแต่เนาะบาดนี้เนาะ
กับพี่น้องคือเก่าบาดนี้ เอ้า
เอ๊ะ เลขคือมา
21 กับ 21 กับพี่น้องแม่นไหม
เนาะ เลขมาพี่น้องสองงวดติดแล้วเด้นี่
เออ
เออ
ก็จังว่าบ่อยากเอาลงเลย เอ้า คือเป็นแบบนี้ เอ้า มันมาตามสูตร
แต่ว่ามันมาตามสูตร แม่นมักบ่มักก็ต้องจับใส่กันแม่นบ่จ้า 43 นี่
แม่น มันมาตามฮอยตามร่องที่มันเคยออกไง
โอ้ จ้า
มันฝืนบ่ได้ สาวบ้านนาสิไปเอา 6 เอา 7 เอา 8 มันน่ะบ่ได้แหม
จ้า
ถ้าเพิ่นมา 7 มา 8 เซียนหนองคายตายเลย มันต่ำคัก
แม่นจ้า แต่ว่าเลขนี่ ถ้าแม่นมักบ่มักหกตัวนี่ก็ต่อยไว้ทุกตัวเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันลอยออกคู่งวดคู่งวด
แต่ว่างวดนี้ว่ามันเฮ็ดนำฮอยเก่าที่ว่ามันออกสองสามงวดเนาะ ตามฮอยเก่า
จ้า
ไล่ย้อนเบิ่ง
จ้า
คือตัวนี้ล่ะ
จ้า แต่ว่า
มันก็กินบ่ได้เนี่ย
ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งที่เพิ่นให้มานี่ ทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มานี่ เพิ่นสิให้บ่จ้างวดนี้
ให้ แต่ว่าเฮาสิเอามาให้ สิเอาไปฟังก็เอา หรือสิเอาส่วนตัวก็เอา แต่ว่าสิบ่อยากลง ย้านเพิ่นเสียใจ หรือเพิ่นไปตอกย้ำอีหยัง บ่อยากลง เพราะว่าถ้ามีผู้อยากได้คอมเมนต์ไปหาสาวบ้านนาเลย
จ้า
มันสิไปเสียแบบว่าพาเพิ่นเป๋ก็ขอโทษหลายๆ แล้วมันก็บ่อยากให้เป๋ดอก
แม่น แต่มันก็เข้าเดินดีมาสามงวดสี่งวดเนาะ
เออ บัดพาเพิ่นกับอันไอ้เซียนนี่พากันตัดออก 4 น่ะ เพิ่นให้ 0 กับ 4 แล้วรอง
จ้า
4
จ้า มันเป็นออกหลักร้อย
มันก็เกือบตายคือเก่า
โอ้
ก็เลยว่าอันคันมันบ่วุ่นวายหลาย ก็บ่เป็นตาลงก็บ่ลงล่ะ
จ้า ก็จอบเบิ่งเนาะ
คอมเมนต์เดี๋ยว
จ้า จอบเบิ่งนำค่ะ แม่นว่าเพิ่นอยากจั่งใดคะ เพิ่นเปลี่ยนใจค่ะ แบ่งปัน FC เนาะ หรือว่าผู้ใดอยากได้ก็ลองส่งข้อความมาทางสาวบ้านนาเบิ่ง เดี๋ยวสิอันนี้เบิ่งเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจเลขวิ่งดอก
หามันมาแบบใกล้ๆ เคียงกัน เฮาก็สิได้มีความหวังเด้
แม่นอยู่จ้า โอ้ย มักคักละบักศูนย์ว่าหั่น 05 ใส่ว่าซั่น 05 กับ 08
โอ้ย สอบปุ๋ยหนึ่งวะ
โอ้ย ออกมาแล้วหงายหลังเติมคือกันละ โอ้
หาเงินให้ค่าหวยเขาอยู่เนี่ย
นั่นติ เอ้า สู้ต่อตัวเฮา อย่าทิ้งเลขเจ้าของหลายแม่ ได้กินได้อยากอยู่เลขเจ้าของก็เข้าคู่งวด
แม่นอยู่ มันย้อนเลือกนี่แหละ เซียนหวยมันมักเก่งตัวเลือก
เออ เลือกอีหลีล่ะ เพราะว่าหยังว่าติ เอาทุ่มหนักๆ
ว่าเจ้าของคัก
บ่เป็นหยัง สู้ต่อเนาะ กำลังใจซึ่งกันและกัน เฮาต้องสู้ต่อ ต่อคนมักเลขเนาะจ้ะ
จังว่าอยู่ มันก็บ่มีหม่องถิ่มดอก เลขเซียนก็ได้
จ้า
อยู่ตลอด
จ้า
ผู้เอาเป็นน่ะ
แม่นอยู่ค่ะ เลขวิ่งนี่ก็เข้า ผู้เอาเป็นนี่เอาเด้อค่ะ เอาเด้อ ให้อย่าทิ้งอย่าปะทั้งเซียนอันหนองคายก็ได้เนาะ
ครับ
จ้า เอา คันซั้นฝากหยังถึงพี่น้องแหน่ ผู้เพิ่นฟังอยู่นี่ เลขวิ่งก็เป็นตาได้บ่ เว้าให้เพิ่นมีกำลังใจพอได้จอบได้ฟังแหน่จ้า
ก็ปรึกษากันเพิ่นกับเพิ่นอยู่ดอก เมื่อวานนี่ก็ว่า อั่น สิเอาอยู่บ่ ก็เลยว่าป๋ามาเบิ่งโลด คันสิลงบ่ลงจั่งว่ากัน
จ้า
คันเพิ่นอยากได้ก็จั่งเอาลงให้เพิ่น หรือเฮาเบิ่งสองคนเฮาก็ได้
จ้า
มันเป็นข้อคิดเปรียบเทียบว่า บ่แม่นว่าหลุดแล้วมันสิหลุดเลย
จ้า
มันก็ แต่ของเซียนก็ยังหลุดคือกัน มันก็มาของมาเข้ายาวนี่ มันก็หลุดคือกัน
จ้า
ก็บ่เป็นตาว่าให้กันดอกเนาะ แค่งวดเดียวก็ลองเบิ่ง คันอยากลองก็พิมพ์คอมเมนต์หาสาวบ้านนาโลด
จ้า จ้า ก็ตามนั้นเนาะ เอาค่ะ
สุกๆ มันๆ ท่อนตัว
ค่ะ ค่ะ เอา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เซียนหนองคาย งวดนี้ให้ปังๆ เด้อค่ะ รวยๆ คือเก่าล่ะเนาะ เอฟซีก็ได้
ครับ ครับ
จ้า ครับ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ